สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีวันศุกร์ที่ สี่ เดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับชั่วโมงนี้ก็จะเป็นชั่วโมงเรียนของวิชาวิทยาศาสตร์ อ่านทำอ่านักเรียนแปลกใจใช่ไหมคะว่าทำไมชั่วโมงวิทยาศาสตร์ถึงเป็นห้องเรียนวิทยาการคำนวณอ่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนต่อกันนะคะจากชั่วโมงที่แล้วก็คืออ่าเราจะเรียนกันในเรื่องของวิชาวิทยาการคำนวณใช่ไหมคะก็คือในเรื่องของข้อมูล เดี๋ยวสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนต่อนะคะจากชั่วโมงที่แล้วนะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลประเภทข้อมูลนะคะเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็จะมาต่อกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของแหล่งของข้อมูลนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแหล่งข้อมูลมีอ่ากี่ประเภทมีกี่แหล่งมีกี่แหล่งการเรียนรู้นะคะมีกี่แหล่งข้อมูลเดี๋ยวถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอในเรื่องของแหล่งข้อมูลพร้อมกันเลย
สวัสดีค่ะนักเรียนป .ห้า นะคะวันนี้พบกับคุณครูเชอรี่นะคะในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะวันพฤหัสที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง แหล่งข้อมูลนะคะเด็กๆแหล่งข้อมูล ก็คืออะไรวันนี้เดี๋ยวเราจะมารู้จักด้วยกันนะคะ แหล่งข้อมูลนะคะจะถูกแบ่งออกเป็นสองประเภทประเภทที่หนึ่งเราเรียกว่าประถมภูมิปฐมภูมิก็คือ ข้อมูลที่รับรู้โดยตรงนะคะเรารับรู้โดยตรงโดยการ สังเกตโดยการทดลองและ โดยการสำรวจนะคะเราเรียกเป็นข้อมูลประถมภูมิสองนะคะข้อมูลแบบทุติยภูมิคือข้อมูลอะไรคะข้อมูลที่มีผู้อื่นรวบรวมไว้แล้วเราเป็นคนเอาข้อมูลเขามาศึกษาต่อเช่นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ข้อมูลจากหนังสือ ข้อมูลจากโทรทัศน์นะคะ นี่เป็นตัวอย่างอ่ะวันนี้เราจะมารู้จักประเภทของแหล่งข้อมูลด้วยกันประเภทของแหล่งข้อมูลนะคะ เราต้องรู้จักความหมายของข้อมูลก่อนข้อมูลคือสิ่งที่เป็นจริงเป็นข้อเท็จจริงสิ่งที่ยอมรับว่ามีจริงๆนะคะเราเรียกว่าข้อมูลเช่นข้อมูลที่เราได้จากหนังสือเรียนดูจากภาพนี้เพราะว่าถูกรวบรวมไว้แล้วเป็นข้อเท็จจริงเป็นสิ่งที่เป็นจริงๆหรือรูปนี้นะคะเพื่อนๆในห้องเราต้องการทราบ ข้อมูลจากเพื่อนเราก็ต้องทำอะไรคะสอบถามหรือสัมภาษณ์ใช่ไหมคะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นข้อมูลจากการสำรวจนักสำรวจหรือข้อมูลจากข่าวสารนะคะที่ออกรายการโทรทัศน์ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะคะ อ่ะทีนี้มาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะแหล่งข้อมูลเมื่อกี้ที่คุณครูบอกไปมีอยู่สองประเภทประเภทที่หนึ่งคืออะไรคะทุติไม่ใช่ค่ะประถมภูมิประเภทที่สองคืออะไรคะทุติยภูมินะคะอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะ แหล่งข้อมูลของประถมภูมิเป็นแหล่งข้อมูลที่นักเรียน ได้ข้อมูลโดยตรงสามารถทำได้เลย อยากรู้อะไรสอบถามได้เลย เช่นอะไรรูปแรกนะคะ เป็นอะไรคะ นับจำนวนอะไรคะ มะเขือเทศ รูปนี้มีมะเขือเทศกี่ลูกคะ นับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ลูกใช่ไหมคะ นี่คือข้อมูลที่เราได้โดยตรงจากตัวเราเอง สอง การสัมภาษณ์ อ่า มีเด็กนักเรียนอยู่สองคน สวัสดีจ้า หนูชื่ออะไรจ้า ชื่อ บอกชื่อ ข้อมูลที่ได้คือชื่อชั้นเลขที่ หรือข้อมูลที่เราถามนั่นเอง เราได้รับโดยตรง เราเป็นคนแรกที่ได้รู้ข้อมูลนะคะ ต่อมา การสำรวจนะคะ นักสำรวจอาจจะเป็นนักธรณีวิทยานะคะ ที่ไปสำรวจชนิดของหินนะคะ ว่าหินแต่ละประเภทเป็นลักษณะแบบไหน เกิดจากการสำรวจโดยตรง พบเห็นโดยตรง เริ่มจากเราคนแรกนะคะ และอันสุดท้ายคืออะไรคะ การทดลองทางวิทยาศาสตร์ ทำการทดลองปุ๊บได้รับคำตอบปั๊บ นั่นคือข้อมูลประถมภูมินะคะ ทีนี้ข้อมูลปฐมภูมิเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ ข้อดีก็คือได้ไงเป็นไงคะ ข้อมูลได้ตรงตามจุดประสงค์ อยากรู้อะไร ค้นหาได้เลย อยากทราบอะไรถามได้คำตอบเลย ข้อเสียคืออะไรคะ อาจจะต้องใช้เวลาในการสำรวจ หรือใช้งบประมาณในการทำเอกสารเดินทางค้นหาต่างๆนะคะ ตรงนี้คือข้อเสีย ทีนี้มาดูแบบทุติยภูมิบ้าง ทุติยภูมิก็คือมีผู้อื่น ผู้อื่นนะคะ เก็บรวบรวมข้อมูลไว้ เราไม่ต้องหาเอง พูดง่ายๆ เราไม่ต้องหาเอง นักเรียนสามารถนำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาทำต่อได้เลย เช่น รูปแรกคืออะไรคะ รูปแรกเมื่อกี้นี้ ค้นหาในอินเทอร์เน็ตมีคนรวบรวมไปแล้ว เราแค่เอาข้อมูลของเขาเนี่ยมาทำต่อ หนังสือเรียนเป็นไงคะ มีคนเขียนไว้แล้ว เราเอาข้อมูลของเขามาทำต่อ วิทยุก็มีคนพูดเสียงไว้แล้ว เราแค่ฟังแล้วก็มาวิเคราะห์ต่อ โทรทัศน์เหมือนกัน เป็นข้อมูลที่ทำไว้แล้ว แล้วเราดู แล้วเรารับฟังนะคะ เพราะฉะนั้นข้อมูลเหล่านี้เป็นประเภทอะไรคะ ทุติยภูมินะคะ ข้อมูลขั้นที่สองนั่นเอง ข้อดีของทุติยภูมิคือสะดวก รวดเร็ว ประหยัดเวลา ไม่เสียค่าใช้จ่าย แน่นอน เพราะเราไม่ได้ทำเองใช่ไหมล่ะ ข้อเสียเป็นไงคะ ความน่าเชื่อถืออาจจะน้อย หรือข้อมูลบางส่วนเนี่ยอาจจะขาดหายไป บางทีมันอาจจะไม่ทันสมัยตามความต้องการของเรานะคะ นี่คือข้อเสีย
กิจกรรมการเรียนรู้ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมการเรียนรู้นี่นะคะ เดี๋ยวครูจะขึ้นใบงานให้พร้อมกับคำอธิบายก่อนบนหน้าจอนะคะ อ่ะ ใบงานก็คือเป็นใบงานประเภทของแหล่งข้อมูลนะคะ เป็นใบงานของตามคลิปวิดีโอที่นักเรียนได้ชมไปนะคะ ก็คือคำสั่งให้นักเรียนตอบคำถามให้ถูกต้อง โดยเลือกข้อความที่กำหนดให้จากด้านบนนะคะ มาเติมในด้านล่าง ก็คือให้นักเรียนจำแนกนะคะ จำแนกข้อความนะคะ ซึ่งจะมีให้ทั้งหมด สิบ ข้อความด้วยกันนะคะ ให้นักเรียนนำมาจำแนกว่าข้อความแต่ละประโยคเป็นแหล่งข้อมูลปฐมภูมิ หรือเป็นแหล่งข้อมูลมูลทุติยภูมินะคะ ก็คือ ให้จำแนกประเภทของข้อมูลว่าเป็นแหล่งข้อมูลประถมภูมิหรือทุติยภูมินะคะ อันนี้คือคำสั่งหรือกิจกรรมที่นักเรียนต้องทำในวันนี้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำลงในสมุดของวิชาวิทยาศาสตร์เหมือนเดิม ทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายส่งมาให้กับครูด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ